ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวเว็บไซต์ Autodeft ดอท คอม ทุกท่านครับ วันนี้ครับผมท็อปทาโร่ครับ อยู่ในงานเปิดตัวแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าใหม่ครับ Juneyao ครับจากประเทศจีน ซึ่งวันนี้ครับพร้อมกับการเปิดตัวครับรถไฟฟ้าใหม่โมเดลแรกครับจากทางค่ายครับกับ JY Air เรียกได้ว่าทาง Juneyao ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญครับทางด้านธุรกิจสายการบินในประเทศจีน การออกแบบรถยนต์ไฟฟ้าของเขาในครั้งนี้ครับก็ต้องบอกว่ามีการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆครับจากเครื่องบินมาเลย รายละเอียดของเขาครับจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามชมครับไปพร้อมๆกันเลย สำหรับ JY Air จาก Juneyao นะครับผมก็มาจำหน่ายครับด้วยกัน สอง รุ่นย่อยนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือรุ่น Standard ก็คือรุ่นที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้เลยนะครับคันสีขาวแล้วก็ในรุ่น Plus ครับนี่คันสีดำตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าความแตกต่างของเขาเนี่ยภายนอกนะสังเกตได้จากบริเวณล้อของเขานะอ่าคันนี้นะครับผมจะเป็นล้อแบบ two-tone นะสีดำเงาปัดเงานะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของเขานะมาพร้อมกับยาง สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเก้า นะครับส่วนในรุ่น Standard ครับล้อก็จะเล็กกว่านี่ผมพาไล่ดูเลยก็จะเป็นล้อแบบสีเทาๆนะครับผมสเปคก็คือ สอง หนึ่ง ห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ก็คือเล็กกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับผมโอเคผมพยายามจะพาดูรุ่นท็อปเนาะดีไซน์ของเขาเพื่อนๆเห็นไหมเขาบอกว่าได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับมีค่าสัมประสิทธิ์ที่ต่ำมากๆนะครับชุดไฟหน้า แอล อี ดี ของเขานะครับเพื่อนๆออกแบบดีไซน์แบบปีกเครื่องบินเลยเขาว่าอย่างนั้นนะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตรงนี้มีดีไซน์ในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะมีตัวช่องรับอากาศนะด้านหน้าก็เห็นได้แบบดีไซน์แบบเรียบๆตามสไตล์ของรถไฟฟ้านะครับผมมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน มีในส่วนของตัวระบบเรดาร์เซนเซอร์ต่างๆ ซึ่งตัวรถครับรองรับระบบการขับขี่อัตโนมัติเลเวล สอง plus ด้วยนี่นะดีไซน์ดีไซน์จะเป็นเหมือนรถสไตล์แบบซีดานเหมือนรถแบบ ห้า ประตูนะครับผมเนี่ยไฟท้ายของเขาเห็นไหมคาดยาวเลย ด้านท้ายเนี่ยมันจะดูแบบมีความอ้วนๆเนาะอ่าตัวแก้มด้านข้างตัวอะไรเงี้ยเพื่อนเห็นไหมเห็นความโค้งมนตลอดตัวถังของเขาไหมครับเนี่ยด้านท้ายอะไรต่างๆก็มีความแบบเรียบๆอยู่นะครับผมผมบอกเล่าสเปคของเขานิดนึงดีกว่าในรุ่น Standard นะครับผมก็มาพร้อมกับพละกำลังครับสองร้อยสี่แรงม้าแรงบิดสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรและในรุ่น Plus ครับที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้นะครับผมก็มาพร้อมกับพละกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาครับสองร้อยสิบหกแรงม้าแรงบิดสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเหมือนกันแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ครับขนาดแตกต่างกันนะครับผมในตัวเริ่มต้นครับขนาดแบตเตอรี่ของเขาจะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดกิโลวัตต์ชั่วโมงส่วนในรุ่น Plus นะครับ ขนาดแบตเตอรี่ของเขาอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผม ในส่วนของระยะทางการขับขี่ก็จะแตกต่างกันนะ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ตัวเริ่มต้นก็จะวิ่งอยู่ได้ที่ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ส่วนตัวท็อปก็วิ่งได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับผม มิติตัวถังของเขานะครับ มีความยาวเนี่ย สี่พันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้างของเขานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ นี่ความกว้างของเขานะ และความสูงของตัวรถครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตรครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวรถค่อนข้างที่จะแบบดูโค้งมนหน่อยนะ ดูแบบ เรียบๆตามหลักอากาศ พลศาสตร์ต่างๆนะครับผมก็ดูไงดีไซน์ดูสวยงามทีเดียวเดี๋ยวภายในเป็นไงเดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูครับ มาดูที่ภายในของเขาครับมือเปิดประตูเขาเป็นแบบฝังเรียบนะนี่เวลามันปลดล็อกมันก็จะ เปิดออกมาได้ลักษณะนี้เลยนะครับผมการตกแต่งภายในนี่ มีความแบบตรงนี้เหมือนคล้ายๆ Alcantara นะแต่มันก็จะเป็นแบบเรียบๆอยู่นะครับผมเนี่ย ตัวปรับกระจกต่างๆ มีความเป็นแบบคริสตัลนะดูมินิมอลนะครับเพื่อนๆนี่ ตัวที่เปิดประตูตัวปุ่มล็อกปลดล็อกรถชุดลำโพงนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นธีมสีดำเลยนะคันนี้ ข้างในก็มาพร้อมกับตัวจอกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะ แล้วก็มีในส่วนของตัวคลัสเตอร์ดิจิตอลที่เป็นแบบ wide screen แนวนอนตรงนี้ด้วย ดีไซน์เพื่อนๆจะค่อนข้างเห็นความคุ้นของเขาอยู่นะเออนึกถึง รถบางรุ่นอยู่นะ เป็นรถไฟฟ้านะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ สองก้านตัวปุ่มอะไรค่อนข้างดูแบบเออดูเรียบง่ายทีเดียวนะครับผมมีที่เท้าแขนกลาง ดีไซน์ของตัวเบาะก็ค่อนข้างที่จะสปอร์ตทีเดียวนะ เป็นสีแบบ two-tone two-tone นะก็หุ้มหนังดูแบบ พรีเมียมใช้ได้ดีทีเดียวนะครับผมอ่ะดูตัวจอนิดนึง มีแท่นชาร์จ ไหมเอ่ยตรงนี้ มีในส่วนของตำแหน่ง วางสมาร์ทโฟนด้วยนะครับเพื่อนๆตัวจอกลางนี่เห็นไหม ตัวระบบ โอ เอส ของเขานะ มีการแสดงผลแบบ ทรี ดี สั่งการทุกอย่างเนี่ยผ่านหน้าจอกลางได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวโหมด Screen Welcome ด้วย ก็คือตัวจอเนี่ยมันจะเอียงรับมาที่ฝั่งของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay แบบ Wireless ไร้สายด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือ มาแบบฟังก์ชันครบๆเลยตัวหน้าจอนี้ก็ผมอาจจะไม่ได้เล่นเปิดกล้องดูดีกว่า อ่าดูความคมชัดของตัวกล้องของเขานะนี่ปรับแบบ ทรี ดี นะ ความลื่นไหล โอเค นี่เห็นไหม ตัวนี้ตัวกล้องด้านข้างไม่เห็นอยู่นะครับผม นี่ดูหลังคานิดนึง เป็นหลังคากระจก ขนาดใหญ่มากครับเพื่อนๆ และเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวร้อนด้วย เพราะมาพร้อมกับตัวระบบกัน ยู วี กันร้อนมาให้ด้วยนะครับ โอเค พามาดูด้านท้ายนิดนึงต่อเนื่องเลย เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะครับผม ประตูด้านหลังค่อนข้างที่จะ กว้างขวางมากทีเดียวนะครับผม ตัวเบาะอะไรต่างๆเนี่ย แต่เห็นด้านหลังไหมเอออาจจะดูแล้วค่อนข้างอาจจะติดติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพื่อนผมไม่ได้ลองแต่ว่าตัวพื้นที่ legroom ด้านท้ายเนี่ย ผมดูแล้วคือกว้างมากๆนะครับ นี่มีช่อง ปรับอากาศตรงนี้มีที่วางแก้วนะ มีช่อง ยู เอส บี Type C ตรงนี้ด้วยมันมืดไปนิดนึงนะเพื่อนๆนี่ ตัวเบาะก็ เนียนๆนะ เป็นวัสดุเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ มีที่เท้าแขนกลางไหมไม่มีนะไม่มีที่เท้าแขนกลางมาให้ แต่มีในส่วนของ ตำแหน่งยึด ISOFIX car seat มาให้นะครับผม ที่เท้าแขนกลางไม่มีอ่าตัวเบาะสามารถปรับ พับได้นะครับผมค่อนข้างกว้างทีเดียวนะ ผมดูแล้วเนี่ย ไปดูฝาท้ายนิดนึงอ่า ก็คือมันจะเป็นทรงแบบเหมือนรถ fastback ห้าประตูนะ ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับ เปิดออกมาพื้นที่ด้านหลังก็จะค่อนข้างที่จะกว้างทีเดียว ค่อนข้างที่จะลึก แล้วก็จะเห็นไหมเขาเปิดออกมาเนี่ย มันจะเปิดขึ้นมาพร้อมกับตัว กระจกบานหลังด้วยเป็นลักษณะนี้นะครับผมเหมือนสไตล์รถแบบ fastback ห้าประตูเลยนี่ เป็นพื้นที่ด้านท้ายของเขามีไฟ ส่องสัมภาระด้านซ้ายมาให้ มีขอเกี่ยวนะทั้งสองฝั่ง ด้านใต้นี้มีก็เป็นชุด อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับผมมาให้นะแผ่นก็ค่อนข้างจะ เรียบๆไปเป็นแบบดำๆตรงนี้นะครับผมก็ฝาท้ายไปไฟฟ้านะ เปิดขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างที่จะ สูงทีเดียวนะ <laughs> ลองดูกันนะนี่นี่อยากให้ดู ชุดไฟท้ายเขาเต็มๆอีกทีเดี๋ยวผมกดปิดก่อน อ่ามีสัญญาณไฟมีเสียงเตือนนะครับผมนี่ดูไฟของเขาคาดยาวแบบนี้เลย เป็นไง สวยๆกันไปเลยนะสำหรับเจ้า JY Air ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมลองนั่งในส่วนของตำแหน่ง ผู้ขับขี่ให้ดูนะอ่าเบาะก็ปรับ ไฟฟ้าได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองนั่งดูนะ อันนี้ต่ำสุดแล้วหรือยังนี่ต่ำสุดแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ บรรยากาศภายในเนื่องจากคันนี้มันเป็นภายในธีมสีดำเนาะมันก็อาจจะดูแบบทึมๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าตัวหลังคากระจกเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยค่อนข้างมีขนาด ที่ใหญ่ทีเดียวค่อนข้างออกเป็นแบบวงรีนะครับเพื่อนๆตัวพวงมาลัยก็ปรับนะเป็นคันโยกนะครับผมดึงเข้าออกไม่ได้นะ เป็นแบบขึ้นลงเฉยๆนะครับผมตัวหน้าจอ wide screen ก็ดูคมชัดดี หน้าจอกลางใหญ่นะครับผมตำแหน่งสามารถปรับได้สูงสุดก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูเนาะ อ่าก็ปรับได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับผมตัวเบาะผมนั่งแล้วเนี่ยเออค่อนข้างแบบ โอบกระชับด้านซ้ายด้านขวาพอดีเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมลองนั่งในส่วนของเบาะนั่งแถวหลังกันบ้าง ต้องบอกว่า legroom ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างพอดี แล้วก็ผมปรับเบาะในตำแหน่งที่ผมนั่งนะเมื่อกี้เนี่ย legroom ผมประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ แต่ว่าอ่ะบริเวณเหนือศีรษะเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นกระจก มันก็อาจจะรู้สึกอึดอัดอยู่นิดนึงนะ เพราะว่าตัวอ่ะเนี่ยตัวคานตัวด้านข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะมีขนาดที่หนาทีเดียวนะครับเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี นะครับเพื่อนๆเนี่ยเปิดแบบ touch screen เป็นสีขาวๆนะ แล้วก็ตัวเบาะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างมีตำแหน่งที่อาจจะเตี้ยนิดนึง แล้วก็ตัวที่วางเท้าครับ มันอาจจะค่อนข้างสูงจะเห็นได้ว่าเนี่ย เข่าผมค่อนข้างที่จะชันขึ้นมานะ แล้วก็ตัวรองเนี่ย อาจจะ support ไม่ได้ถึงบริเวณด้านใต้ตรงนี้นะอ่ะก็อาจจะต้องนั่งยืดขาไปหน่อย แล้วก็ขาผมสอดไปที่บริเวณใต้เบาะได้อยู่นะครับผม ตัวเบาะของเขาเนี่ยตัวพนักพิงค่อนข้างมีระยะที่ชันอยู่หน่อยๆนะ ถ้าเอนลงไปได้อีกนิดนึงจะค่อนข้างดีทีเดียว แต่ว่าไม่ได้แล้วนะเพื่อนมันปรับสุดตัวด้านหลังของเขาแล้วนะครับผม มันก็อาจจะรู้สึกแบบเหมือนชันนิดนึง ตรงนี้อาจจะนั่งแบบยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นักนะ เพราะขาผมยืดเข้าไปใต้เบาะก็ไม่ได้ลึกมากนะ มันจะค่อนข้างจะติดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีที่เขาแขนกลางเนาะอย่างที่ผมได้พาดูเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเบาะที่นั่งแถวหลังของเจ้า JY Air ครับ นี่ผมให้ดูตัวจอสกรีนนะ เห็นไหมเพื่อนๆ มันจะแบบเอียงได้นะ โค้งรับกับสายตาของผู้ขับขี่นะครับผมเป็นลักษณะเหมือนแบบ Welcome Screen นะ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังอะไรต่างๆ เนี่ย ตัวจอมันก็จะปรับเอียงนะ แล้วก็ปกติเนี่ยมันก็จะปรับเป็นตรงๆปกติเลยนะครับ นี่ก็เรียกเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ออปชันใน JY Air นะครับ ตัวเบาะหลังของเขาจะสามารถที่จะปรับพับลงไปได้แยกส่วนแบบ หกสิบ สี่สิบ ก็จะพับแล้วก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเค เปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะครับผมก็จะเห็นเป็นเหมือนตัวแผ่นพลาสติกปิดเรียบๆแบบนี้เลย เราก็จะมองไม่เห็นในส่วนของชุดสายไฟอะไรต่างๆนะ ก็ค่อนข้างที่จะทำมาเรียบร้อยดีทีเดียวนะครับผมสำหรับใต้ฝากระโปรงด้านหน้าครับก็คือทั้งหมดกับการเปิดตัวแล้วครับ JY Air ครับที่มาพร้อมกับ สอง รุ่นย่อยครับ รุ่น Standard แล้วก็รุ่น Plus ครับกับราคาพิเศษครับ เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนในรุ่น Plus ครับอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็เป็นราคาพิเศษครับที่ทาง Juneyao ครับนำเสนอกับรถไฟฟ้าโมเดลแรกจากทางแบรนด์นะครับผมก็พร้อมนะครับที่จะเปิดตัวในประเทศไทยครับอย่างเป็นทางการและโชว์ตัวครับคันจริงในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ วันนี้ครับผมท็อปทาโร่และทีมงาน Autodeft ของเราครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีครับ